เรียมเรเรไรถูกใจถูกใจจริงๆผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเว ถ้าเธอโอเค เรียมเรเรไร นางฟ้านั้นมีจริงๆมาเจอผู้หญิงอย่างเธอ งามจนฉันเพลอละเมอถึงเธอทุกคืนข้าวมวยสวยหวานเหมือนน้ำตาลที่หมดต้องขึ้น จะนั่งจะเดินจะยืน ก็ดูสวยขึ้นไม่มีลดลง รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกระพงใครเห็นเป็นลงกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย เรียมเรเรไรถูกใจถูกใจจริงๆผู้หญิงอะไรยิ่งมองยิ่งมีเสน่ห์ อยากได้เป็นแฟนแทนความว้าเว ถ้าเธอโอเค เรียมเรเรไร อาศัยยีนก็ดูเข้าทีอาขาสั้นแล้วก็ดีเข้าตาไม่ทาแป้งแต่งหน้าก็สวยกว่านางสาวไทยเธอทำให้ฉันเห็นสวรรค์นั้นอยู่ไม่ไกลเมื่อมีนางฟ้าอยู่ไกล จะมองมุมไหนสวยไม่ลดลง รูปร่างหน้าตาดูงามสง่าดังราวกระพงใครเห็นเป็นลงกลับบ้านไม่ถูกมาตั้งกี่ราย
ดูแล้วคิดถึงลูก
ชอบลูกจบเขาอะ
หันไปหันมา
น้องบิวอายุ 15
15ครับ 15
ครับ ถ้าเต้นโอเคนะครับ
อ๋อถ้าเต้นโอเค
ก็ ครับโอเคในระดับที่จะทำให้คือป้องกันไม่ให้เสียงตัวเองแกว่ง
อย่าเรียกท่าเต้นดีกว่าพี่ว่า footwork เขาเป็นไงครับ
footwork ถ้า footwork มันต้องไปรอบเวที
พอตอนเข้ามุมพับหลบฉากได้
ไล่ไม่จนเขาเรียกว่าไล่ไม่จนกระดาน
อะไรไม่จนไล่ไม่จน
ไล่ไม่จนไล่ไม่จน
โอเคโอเค
พ้นจากเสียงแตกไปแล้วนี่เสียงจะกลับมาดีแน่นอน
นะน่าจะนะพี่นะ
ครับ
โอเคพี่กบ
คือโดยจิตใจและความเชื่อของน้องเขาผมเชื่อว่าเขามั่นใจเต็มร้อยแต่ช่วยออกแบบท่าเต้นใหม่ นิดนึง ผมเชื่อว่าถ้ามีคนชี้แนะเขาเขาจะทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่าความกล้าแสดงออกเนี่ยเต็มเปี่ยมอยู่แล้วแล้วก็มั่นใจ แต่เสียนิดนึงผมเชื่อว่าเพลงนี้ ไม่ได้ร้องบ่อยใช่ไหม
ก็ไม่ได้บ่อยครับ
ไม่ได้บ่อยไม่ได้บ่อย
เชื่อได้เลยเพลงนี้ไม่ได้ร้องบ่อยเพราะฉะนั้น เวลาเพลงเร็วเนี่ยคำมันเยอะ คำมันเยอะปั๊บพอคำมันเยอะมันจะมีโน้ตบางคำที่มันไม่ถึงไม่ถึงจากการอะไรไม่ถึงจากการฟังน้อย ต้องไปฟังเยอะๆ
เพราะอย่างพวกพี่ๆนี่เวลาเขาเข้าห้องอัดเนี่ยเป็นเพลงครั้งแรกที่เขาร้องอย่างเงี้ยต้องร้องกันหลายทีถูกไหมฮะ
โอ้ฟังเยอะมาก
ต้องฟังเยอะ
ร้อยเยอะมาก
ร้องเป็นพันอ่ะ
เอาเหรอ
เพลงหนึ่ง8 ปีกว่าจะได้
กว่าจะร้องเพลงหนึ่ง8 ปีแต่เขาใช้มา20 ปีก็โอเคนะ โอ้คุ้มนะ คุ้มนะเว้ย
ไม่แต่โดยรวมสนุก
โดยรวมสนุก
โดยรวมสนุก
โอเคโอเคโอเคเอาล่ะเดี๋ยวต้องขอเชิญ
อ้าวเชิญน้องนุ๊กนิกครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวเรารอนะฮะตัดสินกันนะฮะระหว่างน้องบิวกับคุณนุ๊กนิกนะฮะว่าใครจะตีตื้นคะแนนเลยขึ้นมาได้ยังไงนะฮะแต่ช่วงระหว่างรอนี่เดี๋ยวเราไปรอยยิ้มข้างสังเวียนครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
กลับเข้ามาสู่รอยยิ้มข้างสังเวียนครับ
เมื่อกี้พูดถึงนครพนมคราวนี้สมุทรสาครหรือที่คนเรียกกันติดหูติดปากเลยก็คือมหาชัย
อ้าวทำไมเพราะสมุทรสาครกับคำว่ามหาชัยต่างกันอย่างสิ้นเชิงป๋า
ก็ต่างกัน
แล้วทำไมเขามาเปลี่ยนชื่อเป็นมหาชัย
ไม่รู้ สมุทรสาครนี่ก่อนจะไปสมุทรสงครามจะมีนาเกลือ
โอ้ใช่ใช่ใช่นาเกลือซ้ายขวา บ้านของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั่นซื้อข้าวกิน บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
พี่มาเจอคนงามคนงามเจอที่ดาว
นับว่าเป็นบุญของน้องมาพบพี่ได้ทักน้องก่อน
ร้องอยู่นี่ละหายไปทุกหลังทำไม
ก็ฟังแกสองคนร้องแล้วไม่อยากจะโชว์หน้าอยากจะโชว์แต่ลำแข้งอย่างเดียวไง
นี่คือกล่าวถึงนาเกลือกล่าวถึงสมุทรสาคร
จริงๆแล้วการแต่งเพลงเขาแต่งจากวิถีชีวิตของคนพื้นบ้าน
คนในหมู่บ้านในเอาจังหวัดนั้นๆเขาทำอะไรเขาก็แต่งเพลงเกี่ยวกับเรื่องนั้น
สมุทรสาครติดทะเล
ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ทำก่อสร้าง
ครับ
ก็มี
ก่อสร้างเรือประมงก่อสร้างบ้านข้างๆ
พูดถึงเพลงไม่เกี่ยวกับก่อสร้าง
อ๋อ
เขาก็แต่งจากวิถีชีวิตของคนทะเลเรือตังเก อย่างมหาชัยเนี่ยเวลาคนจะออกเรือเนี่ยนะฮะ ฝั่งขวาจากมหาชัยจะออกปากอ่าวนะ
ครับ
ขวาเป็นท่าฉลอม
ครับ
ซ้ายนี่จะเป็นวัดโกรกกราก วัดโกรกกรากนี่มีหลวงปู่ที่เขานับถือกันมาก
หลวงปู่กลับ
หลวงปู่กลับ
ครับผม
ทุกคนต้องจุดประทัด
เพื่ออะไรอ่ะให้หลวงปู่กลับตื่น
ครับผม
เพื่ออะไรเพื่ออะไร
บนบานศาลกล่าวว่าไปออกทะเลขอให้ได้กลับมามหาชัย จึงมีบทเพลงเพลงหนึ่ง
เพลงอะไรครับ
ที่ครูชาลีอินทรวิจิตรแต่งจากชีวิตจริงของญาติเขา
เพลงอะไรอ่ะ
ก็คือเพลงท่าฉลอม
เอาแล้วใครเป็นคนร้องเพลงนี้
ชลินนันทนาคร
เนื้อเพลงมันประมาณไหนปะ
พี่อยู่ไกลถึงท่าฉลอม
ยอมไหมยอมไหม
แต่พี่ไม่ตรอมเพราะรักพยอมและพยอมนี่มีตัวตนจริงๆ
พยอมมีตัวตนจริง
ญาติเขาเคยเอาปลาจากทะเล
ครับผม
เอามาให้ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพยอม
แล้วก็ออกอะไรออกอะไร
ออกทะเลจะอะไรหาปลามาฝาก
แม่คุณเขาเป็นไงแม่คุณ
แม่คุณขวัญใจคนยา
รับไหมเขารับไหม
รับกลวยตากจากจะบ้าเหรอ
ของฝาก
ของฝากจากพี่ได้ไหม
แล้วรู้อะไรบ้างเรื่องทะเลนี่รู้บ้างไหม
เรื่องทะเลนั้นพี่พอรู้
แต่ว่าเรื่องที่เราไม่รู้เลยอ่ะ
แต่เรื่องเจ้าชู้
ฉันไหมฉันไหม
ไม่รู้จะถามฉันเพนไว้ ยังไม่บวช
อ๋อเหรอ
แต่ความรักเกินควรใคร่
ครับ
ลึกเท่าไหร่ไม่รู้อย่างถึง ถ้าฉลอมกับมหาชัย
ไกลไหม
จะคิดทำไมว่าไกล
เชื่อมอะไรเขาเชื่อมอะไร
เชื่อมแมวจะบ้า
วิถีชีวิตของคนแถวย่านมหาชัย
ผมถึงบอกครับบทเพลงในประเทศไทยนอกจากกาบโครงกลอนที่สวยสดงดงามแล้วมีเรื่องมีราวและแต่งจากที่จริงโดยเฉพาะบทเพลงลูกทุ่งนะครับเหมือนฟังนิยายหนึ่งเรื่องสั้นๆแค่32ห้องดนตรี
เท่านั้นเองก็เป็น
เรื่องเป็นราว4ท่อน
ใช่
และนี่คือรอยยิ้มข้างสังเวียน
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
วันนี้นะเป็นสงครามเพลงนะครับระหว่างอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
กับสมุทรสาคร
กระทุ่มแบน
คะแนนต่างกันอยู่เพียง10คะแนนเท่านั้น
โอเคเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของผมก่อนนะฮะมาดูคะแนนคุณนุกนิกกันนะฮะนุกนิกจากนครพนมคือ 865 คะแนน
865 เราต้องทำ875 ถึงจะเท่าเขา
จะได้ไหม
ครับไหวไหม
คิดว่าจะไหวไหม
ไหวไหมด้วยท่าเต้น footwork ของเราเขาไหวนะ มาดูคะแนนของน้องบิวนะครับจากกระทุ่มแบนครับกรรมการพร้อมนะครับคะแนนของเขาคือ
900อ่ะโอ้พลิกมานำไปแล้วอ่ะ
พลิกมานำแล้วนำไป 25 คะแนน
โอ้ต้องวัดกันที่คนสุดท้ายนี่นะ
ขอบคุณน้องนิกขอบคุณบิวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนสุดท้ายนะครับก็ต้องกลับมาเป็นฝั่งนี้ก่อนนะครับก็คือฝั่งสมุทรสาครนะครับซึ่งจะร้องโดยน้องตั๊กนะครับก็ขออนุญาตคุยกับทางชุมชนหน่อยนะฮะปลัดสุภาสกลเงินปลัดอบตคลองมะเดื่อสมุทรสาครสวัสดีครับสวัสดีครับ ถ้าหากไปถึงรอบชิงได้ 500,000 จากมาม่าสมุทรสาครตั้งใจไปทำอะไรนะครับ
คือตั้งใจจะเอาเงินจำนวนนี้นะคะไปพัฒนาอาคารศูนย์พัฒนาเด็กเล็กคลองมะเดื่อให้กว้างขวางยิ่งขึ้นค่ะ
ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็คือให้เด็กเด็กต่างๆมาได้เรียนรู้ทำกิจกรรมด้วยกัน
ค่ะเด็กในชุมชนค่ะ
แล้วตอนนี้เขามีที่อยู่ไหมครับมีอาคารที่จะทำกิจกรรม
มีค่ะมีหลังชั้นเดียวค่ะ
ชั้นเดียวแต่ไม่พอ
ค่ะ
ไม่พอก็เลยถ้าได้นี้ไปจะสร้างเพิ่ม
ค่ะ
มีเด็กอยู่สักกี่คนนะที่ไปร่วมกิจกรรมกัน
ตอนนี้มีอยู่200กว่าคนค่ะ
โอ้โหทำไมมันเยอะจังล่ะฮะทั้งอบตทั้งตำบลเลยหรือไงฮะ
ค่ะค่ะทั้งตำบลเพราะว่าเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบลคลองมะเดื่อกับทุ่มแบนค่ะ
ครับ200กว่าคนนะต้องการพื้นที่อยู่แล้วนะไม่งั้นจะแออัดมากเลยก็เอาใจช่วยนะครับจะได้หรือไม่ได้ต้องอยู่ที่คนนี้ครับคนสุดท้าย ชื่อคุณตั๊กชื่อจริงชื่ออะไรครับ มายุราเป็นคน
โอ้ตั๊กมายุราตั๊กมายุรา
แม่ตั้งใจแบบเป็นตั๊กมายุราเลยเหรอ
ชอบเลยว่างั้น
ชอบหรือตั้งใจเลือกเพลงอะไรมาประกวดครับคุณตั๊ก
กราบเท้าย่าโมค่ะ
เอาล่ะสิ
เดี๋ยวร้องกราบเท้าย่าโมเลยเหรอ
กราบเท้าย่าโมของคุณสุนารีราชสีมา
ไม่ใช่ของสิริพรอยู่ยอดใช่ไหม
ตั๊กมยุราดีแล้วลูกอย่าตั๊กลีลานะลูก
แล้วร้องกราบเท้าย่าโมด้วยอ่ะ
หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทุกครั้งที่ตั๊กลีลามามักจะเอ่ยเสมอว่าทำไมไม่มีคนเอาเพลงของสุนารีมาประกวด วันนี้เธอตั้งใจมาจากบ้านด้วยเพลงนี้เลยของสุนารี
ทำไมอยากรู้
พอมีเพลงสุนารีไอคนที่มันพูดว่าทำไมไม่มีเพลงสุนารีมันก็ไม่มา
ไม่เป็นไรตอนนี้มันดูโทรทัศน์อยู่ที่บ้าน มันดูโทรทัศน์อยู่ ทำไมตั๊กถึงไม่ร้องตั๊กลีลาแต่ร้องสุนารีครับตั๊ก
เพราะว่าชื่นชอบผลงานเพลงนี้เป็นพิเศษค่ะแล้วก็เป็น เพลงแจ้งเกิดของ คุณพี่สุนารีด้วยค่ะก็นำเพลงนี้มาประกวดในวันนี้ค่ะ
นี่ตั้งใจเลยนะตั้งใจเลยนะ ตั้งใจเลยไม่แล้วหนูไม่รู้สึกหวั่นไหวเหรอที่แบบต้องมาร้องให้กับเจ้าของเพลงเขาฟังเลย
ก็ทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันค่ะ
วันนี้มากับใครคะ
มากับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อค่ะ
โอ้คุณพ่อคุณแม่มาครบไหนพ่อแม่ยกมือหน่อยครับคุณพ่อกับคุณแม่เอาล่ะ
คุณแม่ทำไมตั้งชื่อลูกว่าตั๊กเนี่ย
ที่โรงพยาบาลเขาตั้งชื่อจริงชื่อมายุราละค่ะก็เลยมาใส่ชื่อตั๊กอีกคำหนึ่งแล้วเป็นคนที่ชอบตั๊กมายุราอยู่แล้วด้วย
แล้วลูกคนอีกคนนึงนะชื่อเอกสรพงษ์ แกจะไล่ไปเรื่อย
ๆมีใครชื่อหนูสัญญา แม่พูดเลยเชียร์ลูก
แม่เชียร์ให้กำลังใจลูกหน่อยครับ
วันนี้ขอให้น้องตั๊กทำให้เต็มที่นะคะแม่ให้กำลังใจค่ะ
เอาแม่เสียงสั่นแล้ว
พ่อเนี่ยพ่อด้วย
ทำให้ดีที่สุดครับ
ทำให้ดีที่สุดนะคะเอาละพร้อมนะครับกราบเท้าย่าโมของสุนารีราชสีมาร้องโดยตั๊กมยุรากระทุ่มแบนเชิญ